นายสามารถลอยฟ้า ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางรัชนีลอยฟ้า นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ภริยา และนายสมชัย กมลเทพเทวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง และคณะผู้บริหารหน่วยงาน องค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกภาคเอกชน ในจังหวัดลำปางร่วมกันนำข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่จากสังกัดหน่วยงานต่างๆ ทั้งฝ่ายพลเรือน อัยการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนประชาชนชาวลำปางทุกหมู่เหล่า ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวาระโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ข่าวชุมนุมข่าว ชาวลำปาง ข่าวภาค สาลิสาสีสายรายงาน